สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีพี่น้องชุมชนทุกทุกท่านนะครับ ผมท่านผู้ชมครับ เอ่อวันนี้อยู่ที่เอ่อสวน ของแจ๊คบ้านไร่ไชยคำนะครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมครับ วันนี้จะแจ๊คบ้านไร่ไชยคำวันนี้พาเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกทุกท่านมามาชม เอ่อมาเยี่ยมชมสวนฝรั่งใส้แดงแตงโมคือฝรั่งหงเป่าสือนะฮะท่านผู้ชมครับ หงเป่าสือคือเราปลูกปีนี้เป็นปีเข้าเข้าสู่ปีที่สองท่านผู้ชมครับ เรา เอ่อหนึ่งปีที่ผ่านมาคือเราปล่อยให้เขาเจริญเติบโต แล้วก็ ห่อผลนิดหน่อยไว้กินเท่านั้นเองท่านผู้ชม แต่ว่าคือตอนนี้คือเข้าสู่ปีที่สองแล้วก็เราก็คือต้นเขาบางต้นก็คือสูงเอ่อได้ขนาดแล้วพอที่จะ เอ่อทำผลได้แล้วครับท่านผู้ชมครับ คือปล่อยเขามีผลได้แล้วอะไรประมาณนี้เพราะว่าคือลำต้นของเขาคือ สะสมอาหารมา มานานแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ มาสะสมอาหารมานานแล้ว แล้วก็ เราสะสมอาหารมานานแล้วคือ เราก็เลยต้องมาดูแลเขาแล้วก็มามาทำอะไรวันนี้มามามาทำการ ทดยอดนะฮะทดยอดทดยอดวิธีการทดยอดทำ ทำแบบไหนทำอย่างไร เพราะว่าทำจะทำเหมือนฝรั่งกิมจูที่เราปลูกมาไหมอะไรประมาณนี้เพื่อนๆท่านใดที่สนใจแล้วก็คือฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง แจ๊คบ้านไร่ไชยคำของเราด้วยนะครับท่านผู้ชมครับครับผมเราไปเยี่ยมชมกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับคือหลังจากที่เราให้ปุ๋ยให้ให้ปุ๋ยไปแล้วเราก็คือแบบให้ปุ๋ยคอกไปแล้ว ให้ปุ๋ยอินทรีย์เราไปแล้ว แล้วก็คือแบบเขาจะได้อาหารไปแล้วเขาก็คือจะต้องนำอาหารของเขาไปหล่อเลี้ยง ไปเลี้ยงดอกเลี้ยงผลใช่ไหมครับท่านผู้ชมอ่าเพราะนั้นอ่าเพราะฉะนั้นคือเราต้องช่วงนี้คือต้องมาดูดูแล ดอกและผลของเอ่อฝรั่งนะครับท่านผู้ชมก็คืออ่าฝรั่งตัวนี้คือเป็นฝรั่งอ่าหงเป่าสือเนาะฝรั่งใส้แดงแตงโมอะไรเงี้ยอ่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องจะต้องทำก็คือต้องเราต้องคือมาทดยอดหรือเด็ดยอดนั่นเองท่านผู้ชมครับ เด็ดยอดคือถ้าหากว่าเราเจอยอดสองยอดที่มีดอกแบบนี้แล้วเราก็คือจะต้องมาเด็ดยอด เด็ดยอดส่วนส่วนยอดทิ้งยอดอ่อนๆทิ้งไปเนื่องจากว่าคือเราไม่ต้องการให้อาหารนี่มาหล่อหล่อเลี้ยง เอ่อหล่อเลี้ยงยอดต่อไปเราก็คือให้อาหารไปเลี้ยงลูกนะฮะท่านผู้ชมถ้าเราทำแบบนี้คือเหมือนกับฝรั่งกิมจูที่เราปลูกมาหลายปีก็คือแบบนี้เลยท่านผู้ชมหลักการเดียวกันเลยฮะ ใช้หลักการนี้เลยท่านผู้ชมแล้วก็ยอดยอดข้างบนกระโดงชี้ขึ้นไปเนี่ย ก็มีดอกเช่นกันเพราะฉะนั้นถ้าถ้าหากว่าเราถ้าหากว่าเราไม่เด็ดยอดท่านผู้ชมครับหนึ่งคือเอ่อ ลูกและผลก็คือจะไม่จะไม่โตแล้วก็จะร่วงทิ้งด้วยท่านผู้ชมครับคือถ้าว่าเราทำแบบนี้เราไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้สารเร่งโน่นนี่นั่นเลยอะไรประมาณนี้คือลูกเขาจะติด ลูกเขาจะติดเลยนะฮะแล้วก็จะติดแล้วก็จะโตขึ้นอะไรประมาณนี้เอ่อแล้วคือแบบเบื้องต้นเราคือต้องมาดูว่ายอดยอดไหนที่เราจะต้องเด็ดทิ้งอย่างเงี้ยคือ เอ่อมีมีข้อตาหนึ่งมีคู่ใบหนึ่งที่ที่อยู่บนที่อยู่บนดอกท่านผู้ชมเห็นไหมฮะเอ่อที่อยู่บนดอกนี่คือเราสามารถที่จะเด็ดยอดตรงนี้ทิ้งไปเลยนะฮะ ท่านผู้ชมครับดูนี้ฮะอ่า ขออนุญาตใช้เล็บดำๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะฮะ อ่าเราเด็ดยอดทิ้งไปแล้วเสร็จแล้วคือเราเราจะได้แบบนี้เสร็จแล้วก็เนี่ยเอ่อตรงที่ตรงที่ตรงที่กิ่งตรงนี้ท่านผู้ชมครับคือคู่ใบเนี้ยเขาจะแตกตาใหม่อีกขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งอะไรประมาณนี้ฮะครับผมอ่าแล้วก็ หลังจากที่หลังจากที่ดอกหลังจากที่ดอกเอ่อหลังหลังจากที่ดอกชุดนี้เป็นเป็นผลเป็นลูกเป็นผลแล้วเนี่ยคือห่อแล้วเนี่ย เราก็คือจะจะได้มาจะได้มาทดอีกชั้นหนึ่งก็คือตรงที่เราตรงที่เขาจะแตกกิ่งใหม่ในครั้งต่อไปตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมครับเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะท่านผู้ชม การดูแลเบื้องต้นคือการดูแลคือแบบ ผลผลิตช่วงนี้คือหมายถึงว่าคือทำยังไงถึงจะให้เขามีดอก มีมีดอกมีดอกเสร็จแล้วก็คือทำยังไงถึงจะให้ ลูกของฝรั่งนั้นคือไม่ร่วงเพราะนั้นคือช่วงนี้คือเราต้องหลังจากที่ให้ปุ๋ยไปแล้วท่านผู้ชมครับคือเราต้องมาดูแลนะฮะดูแลเรื่องนี้เลย อ่าก็คือ เดินเดินทุกต้นเลยเดินตามทุกต้นแล้วก็ ต้นไหนที่มี ที่มีที่มียอดที่มียอดที่แทงดอกมาแบบนี้แล้วคือแบบนี่เลยมาทำการ เด็ดยอดนะครับท่านผู้ชมเด็ดยอดอ่อนทิ้งไปนะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยนะฮะ อ่าแบบนี้เลยครับผมเนี่ย อึ๊บเด็ดยอดอ่อนทิ้งไปแบบนี้เสร็จแล้วก็เนี่ยเราก็จะได้ได้แบบนี้เสร็จแล้วก็อาหารก็คือจะไปเลี้ยง เลี้ยงดอกเลี้ยงลูกเลี้ยงผลเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะอ่าอาหารก็คือจะไม่เลี้ยงเลี้ยงยอดยาวไปอะไรประมาณนี้คือนะฮะคือวิธี วิธีดูแลไม้ผลเบื้องต้นนะฮะท่านผู้ชมอ่าอันนี้ก็มีแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมฮะ อ่าอันนี้ก็มาแล้วเสร็จแล้วก็เราก็คือเด็ดยอดเลยนะฮะท่านผู้ชมเนี่ยฮะ อ่าเด็ดยอดปุ๊บเลยตรงนี้ครับผมนะฮะแค่นี้เองครับผม อ่าเพราะนั้นคือวันนี้เราต้องคือเดิน เดินไปหาที่ที่ยอดไหนที่มีดอกอะไรประมาณนี้ฮะเนี่ยฮะ อย่างยอดนี้มีดอกแล้วก็คือเด็ดยอดนี้ทิ้งเลยนะฮะท่านผู้ชม เออนี่เลยครับ เรียบร้อยนะฮะ อ่าเดินไปทั่วทั่วทุกต้นเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่เลยอันนี้ประประมาณเนี้ยเนาะอ่าแล้วก็คือแบบนี้เลยอันนี้คือแบบ เราทดนี่เลยคือเราไม่ให้เขายื่นไปข้างหน้าอะไรประมาณเนี้ยกิ่งนี้เราเราก็จะไม่เอาเพราะว่าคือเอ่อถ้าเราถ้าเราจะทดตรงปลายนี้ เพื่อที่จะให้ให้ตรงนี้แตกยอดใหม่เราไม่เอายอดที่ที่ชี้ลงข้างล่างแล้วก็ชี้ขึ้นด้านบนอะไรเงี้ยเราไม่เอาเพราะฉะนั้นเรา เราก็คือต้องนี่เลยทดตรงนี้เลยครับทดตรงที่ยอดตรงนี้เลยเราไม่เราไม่ให้เขายื่นยาวต่อไปนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมทดตรงนี้เลยครับผมนะ ทดเพื่อที่จะให้ลูกหรือผลเขาติดอยู่นะฮะท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมมาดูกิ่งกิ่งด้านบนนี้เนาะบางกิ่งท่านผู้ชมครับคือบางกิ่งเนี่ย บางกิ่งท่านผู้ชมอย่างสมมติว่าบางกิ่งคือกิ่งนี้คือเขาลอยมาแบบนี้ดีมากเลยท่านผู้ชมแล้วก็มีแล้วก็มีแตกตาใหม่เพิ่มด้วยแบบนี้ท่านผู้ชมครับเนี่ยเห็นไหมฮะอันนี้คือสิ่งที่เราชอบแบบนี้เลยนะฮะ สิ่งที่เราชอบคือแบบนี้เลยคือแบบกิ่งที่แบบลอยมาแบบนี้กิ่งไม่ใช่กิ่งกระโดงขึ้นไปอะไรประมาณนี้ กิ่งลอยมาแบบนี้ถ้าท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าคือตรงปลายกิ่งท่านผู้ชมครับเขา เขาไม่มีดอกให้เราเห็นเลยทำไงอ่าเขาไม่มีดอกให้เราเห็นเลยเราก็คือมาดูมาดูว่ามาดูว่าใบใบเกือบเกือบใบสุดท้ายเนี่ยคือเขา อ่าเขาเป็นลักษณะแบบไหนคืออ่าถ้าเขาแตกตามมาแล้วนี่คือยอดเขาจะไปทางไหนอะไรประมาณนี้เราต้องคือให้เขา ให้เขาลอยลอยออกไปด้านข้างชี้ไปด้านข้างข้างใดข้างหนึ่งอะไรประมาณนี้เขาเรียกว่ากิ่งน้ำค้างนะฮะท่านผู้ชมครับคือกิ่งก้างปลาเองนะใช่ไหมครับเอ่อเราก็คือต้องการกิ่งก้างปลาแล้วคือเด็ดยอดนี้เลยครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ปึ๊บเราเด็ดยอดนี้ทิ้งไปเสร็จแล้วเอ่อท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าเอ่อกิ่งที่จะเจริญเติบโตขึ้นไปก็คือเป็นกิ่งที่เนี่ยก็ออกยอดใบแบบนี้เพราะว่าอาหารอาหารไม่ไม่ไม่ได้มานำเอ่อไม่ได้มาเลี้ยงที่ยอดแล้วท่านผู้ชมครับอาหารก็คือจะมามามาเลี้ยงที่ใบแก่ๆตรงเนี้ยใบแก่ๆเหล่านี้คือที่มีตาอยู่นี่คือเขาจะออกเขาจะออกตาใหม่เยอะแยะมากมายเลยนี่ฮะท่านผู้ชมครับเราสามารถที่จะบังคับให้เขาออก ออกตาใหม่ได้เขาเรียกว่าเอ่อสร้างตาดอกใหม่ได้อะไรประมาณนี้ฮะท่านผู้ชมครับ ตรงนี้สำคัญมากๆเลยเนาะสำคัญมากๆเลยคือหลายๆคนไม่เข้าใจวิธีวิธีการทำอะไรประมาณนี้เอ่อท่านผู้ชมสังเกตไหมว่านี่คือแบบร่องรอยที่เขาเคยออกลูกมาแล้วช่วงช่วงหน้าแล้งอะไรประมาณนี้เรา เราไม่เขาไม่ให้เขาติดผลก็คือขั้วขั้วขั้วของผลก็ยังอยู่เห็นไหมฮะท่านผู้ชมแห้งๆเนี่ย อ่าเพราะว่าคือช่วงหน้าแล้งเราไม่ต้องเราไม่ต้องห่อผลเนาะเพราะว่าถึงห่อไปแล้วก็คือแบบไม่เจริญเติบโตอีกสองคือ อ่าไม่อร่อยนี่เองสามก็คือแบบเปลืองปุ๋ยเปลืองน้ำเราด้วยอะไรประมาณเนี้ย อ่าพอเข้าสู่ฤดูฝนนี่คืออ่าไม้ผลคือชอบน้ำมากอะไรประมาณเนี้ยเราก็คือปล่อยให้เขามีผลเลยท่านผู้ชมครับคือยอดนี้ยอดที่ที่เป็นกระโดงขึ้นไปเนี่ย ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับคือเขาไม่มีเขาไม่มีไม่มีดอกเนาะเพราะฉะนั้นเราจะสร้างตาดอกคือทำไงคือแบบถ้าเขาถ้าเขายาวไปเรื่อยเราปล่อยเขายาวไปเรื่อยๆเนี่ย เขาก็คือจะเจริญเติบโตใบยาวไปเรื่อยๆคือแบบไม่มีประโยชน์เลยเราไม่ได้ เราไม่ได้ต้องการใบนะครับท่านผู้ชมเราต้องตอนนี้คือช่วงนี้เราต้องการ ดอกและผลเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างตาดอกคือคือ เราจะต้องเด็ดยอดตรงนี้ทิ้งไปท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะ ปึ๊บอ่าแล้วเขาก็จะแตกเขาก็จะแตกตาใหม่มาตรงตรงที่ยอดด้วยแล้วก็ตรงข้างล่างด้วยท่านผู้ชมครับข้างล่างที่แบบมีใบแก่ๆอะไรประมาณเนี้ยอ่าเขาแตกตาใหม่ทีนี้คือโอ้โหแตกตามาปุ๊บเนี่ยคือเขาจะต้องมีดอกมามาพร้อมเลยอะไรประมาณเนี้ยนี่คือวิธีสร้างตาดอกง่ายๆเลยท่านผู้ชมเห็นไหมฮะว่าคือปุ๊บเนี่ย อ่าตรงตรงปลายนี่คืออ่าก็มีดอกมาแล้วแต่ว่าคือดอกยังไม่ ดอกยังไม่ดอกดอกยังไม่บานอ่ารอให้ดอกบานสักนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมา ทดยอดอะไรประมาณนี้ฮะเห็นไหมฮะแบบแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ อ่าเห็นไหมว่ายอดยอดนั่นอ่อนเนี่ยคืออย่างเงี้ยคือตุ่มตา อ่ายอดนี้คือยังยังไม่มีลูกยังไม่มียังไม่มีดอกใช่ไหมผมท่านผู้ชมครับคือแบบนี้เห็นไหมฮะ เขายังเขายังเป็นตุ่มตาตุ่มตาพร้อมที่จะออกดอกมาอะไรประมาณเนี้ยเราต้องวันนี้เราต้องเดินหาครับผมอ่าเดินหาเนาะเดินหาเลย เดินหาว่า อ่ายอดไหนยอดไหนที่มี ยอดไหนที่มีดอกอะไรประมาณนี้เรารีบเด็ดเลยท่านผู้ชมครับอ่าอันนี้คือเหมือนกันอันนี้เช่นเดียวกันเนี่ย อันนี้ก็ไม่มีดอกเนาะไม่มีดอกคือเราจะปล่อยเขายาวไปไม่ได้เราทดเลยท่านผู้ชม เอ่อบางทีบางคนอาจจะทดตรงช่วงช่วงช่วงปลายยอดก็ได้ บางคนอาจจะทด เอ่อทดช่วงช่วงที่กิ่งเอ่อแก่ๆเนี่ยคือช่วงระหว่างที่กิ่งแก่กับกิ่งกับขาวขาวสีน้ำตาลกับสีขาวเนี่ย คือตัดทดตรงนี้ก็ได้ท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะอ่าถ้าไม่อยากให้ยาวเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวกิ่งนี้เราเรายังไม่เด็ดเนาะเราจะเราจะเอากรรไกรมาเพื่อที่จะตัดทดเนาะตัดทดตรงนี้เลยอะไรเงี้ยครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเราเอากรรไกรไปด้วยนะพากรรไกรไปด้วย อ่าถ้าตัดทดท่านผู้ชมครับถ้าตัดทดคือตัดทดแบบนี้เนาะอ่าตัดทดนี้เลยนะครับอือ ตัดทดตรงนี้เลยช่วงนี้เลยครับเนี่ยตัดทดหนึ่งสองสามอ่านี่เลยครับผมท่านผู้ชม เห็นไหมว่าว่ากิ่งตรงตรงที่เราตัดทดเนี่ย อ่ากิ่งเขาแตกมาใหม่คือแตกมาทางนี้เขาจะลอยมาทางนี้มาทางนี้กิ่งหนึ่งอ่า มาด้านนี้กิ่งหนึ่งแล้วก็มาด้านนี้อีกกิ่งหนึ่งอ่านี่คือถูกถูกต้องตามลักษณะที่เราต้องการเลยท่านผู้ชมครับเดี๋ยวฮะ นี่แหละโอเคเดี๋ยวไปต้นต่อไปครับท่านผู้ชมครับไปต้นต่อไปเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากสำหรับผู้ที่ปลูกฝรั่งนะครับท่านผู้ชมครับทุกสายพันธุ์เลยแล้วก็คือแบบไม้ผลทุกสายพันธุ์คือช่วงเข้าช่วงหน้าฝนเนี่ยคือเขาจะเขาจะให้ผลผลิตเราตลอดทั้งปีและขึ้นอยู่ที่เราดูแลเขาไหวไหมนะฮะท่านผู้ชมครับอันนี้คือส่วนที่เราจะต้องดูแลเนาะก็คือเนี่ยกิ่งนี้ก็ ก็ก็ก็เด็ดเหมือนกันนะฮะเพราะว่ามีลูกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมอ่าพอเราเด็ดลูกทิ้งไปอ่าพอเราเด็ดยอดทิ้งไปแบบนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวดอกเขาก็คือเจริญเติบโตขึ้นมาเจริญเติบโตขึ้นมาเสร็จแล้วก็เขาก็คือจะมีลูกติดให้เราให้เราห่อนะครับท่านผู้ชมครับอ่าหลังจากที่เอ่อ เราคืออันนี้คือเป็นการเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าทดทดยอดคือเบรกกิ่งเบรกอาหารเพื่อที่ให้เขามาเลี้ยงดอกเนาะแล้วก็หนึ่งในนั้นคืออ่าเราเราไปการอ่าอ่าดูแลทรงพุ่มด้วยซ้ำไปประมาณนี้ฮะเป็นการดูแลทรงพุ่มไปในตัวเลยนะฮะคือไม่ให้ไม่สูงไม่ให้ยาวไปเพราะว่าถ้าถ้าสูงถ้ายาวไปถ้าไปไกลเนี่ยคือแบบอาหารก็คืออ่าหล่อเลี้ยงไปไม่ถึงอะไรประมาณนี้ก็ก็ไม่มีผลนะฮะท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นฝรั่งคือไม่ฝรั่งเป็นไม้ผลคือต้องการสารอาหารต่างๆคือไม่ไม่จำเป็นต้องให้สูงให้ยาวอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมคือยอดนี้ก็เช่นกันนะเราจะต้องการต้องการให้กิ่งไปทางไหนคือไปทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้อะไรประมาณนี้คือเราต้องเบรกถ้าเราไม่ต้องการกิ่งที่ไปทางนี้ทางนี้อะไรเงี้ยเราก็คือเด็ดยอดนี้ให้ให้กิ่งมาทางนี้ทางนี้อะไรประมาณนี้เราก็คือไม่เอายอดยอดด้านบนแล้วก็คือเด็ดทิ้งไปอะไรประมาณนี้ ง่ายๆแค่นี้เองฮะครับแล้วก็เราคือจะได้จะได้สองอย่างเลยหนึ่งคือการการสร้างกิ่งใหม่แล้วก็การเอ่อเอ่อสร้างอะไรล่ะคือคือได้ผลด้วยอะไรประมาณนี้ได้ผลของฝรั่งด้วยอะไรประมาณนี้อ่าทำง่ายๆวิธีแบบนี้เลยท่านผู้ชมคือไม่ต้องไปใช้สารเคมีไม่ต้องไปใช้สารกระตุ้นนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้อ่าวิธีเบรกกิ่งเบรกยอดแบบนี้คือเหมาะสำหรับที่อ่าทำให้ ทำให้ผลไม้คือติดลูกนะครับ ติดลูกโดยโดยแท้จริงนะฮะไม่ต้องไปใช้สารเร่งใดๆทั้งสิ้นเลยท่านผู้ชมเราใช้เทคนิคใช้วิธีนี้แหละด้วยความรู้ด้วยความภูมิปัญญาชาวบ้านที่เราที่เราทำมานะท่านผู้ชมครับกิ่งนี้เราจะให้เขาไปต่อไหมถ้าเราจะให้เขาไปต่อคือไม่ให้ไปต่อคือแบบเราก็คือเบรกถ้าอันนี้คือไปต่อได้อยู่เนื่องจากว่าไอ้ไม่ท่านผู้ชมเขาคือตรงตรงปลายยอดเนี่ยเขาเล็กๆเนี่ยเล็กๆเนี่ยครับท่านผู้ชมเขาจะไม่รู้ไม่กล้องโฟกัสด้วยอ่าคือแบบตรงปลายยอดคือจะมีก็จะมีตุ่มตาเนาะอ่าตุ่มตาพอเราเด็ดยอดอ่อนๆนี้ออกไปปุ๊บอ่าอยู่เหนืออยู่เหนือลูกเนี่ยคือข้างล่างก็เป็นลูกใช่ไหมครับก็เป็นดอกอะไรเงี้ยอ่าข้างบนคือเขาก็จะแตกยอดใหม่เป็นคู่ใหม่ขึ้นมาเลยอะไรประมาณนี้เป็นอีกชั้นหนึ่งอะไรประมาณนี้ฮะท่านผู้ชมง่ายๆแบบนี้เลยเนาะอ๋ออันนี้ก็คือแบบมีอันนี้ก็มีดอกเหมือนกัน อ่าตรงข้างบนนี้ก็กระโดงขึ้นไปข้างบนนี้ก็มีดอกแล้วก็คือแบบเรานี่คือมีดอกให้เราเห็นแล้วทีนี้เราก็ทดเลยท่านผู้ชมครับทดนี่เลย ทดนี่เดี๋ยวนะเอายอดนี้ทิ้งไปอะไรประมาณนี้ครับ อ่าเอ๊บอืมแล้วก็จะเราก็จะได้แต่เห็นไหมท่านผู้ชมครับตรงปลายนิ้วนี่เนาะเราก็คือจะได้นี่ฮะอ่าจะได้ลูกจะได้ยอดใหม่ด้วยเห็นไหมท่านเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับเนี่ยได้ยอดใหม่ด้วยขึ้นมาปุ๊บ ได้คู่หนึ่งอะไรประมาณนี้เป็นอีกชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งอะไรประมาณนี้วิธีง่ายๆแบบนี้นะครับวิธีการการการปลูกพืชเนาะ อ่าวันนี้ก็เลยอยากมาแบ่งปันเพื่อนๆท่านผู้ชมนะฮะท่านผู้ชมครับอ่าอย่างนี้คือเนี่ยอ่าเราเราไม่ได้ห่อแล้วเราก็เก็บทิ้งไปเพราะว่าโรคแมลงจะได้จะได้ไม่ต้องมารบกวนเนาะ อ่าประมาณนี้อ่าโยนลงไปในน้ำนู่นอ่าล่องสวนของเราให้ปูให้ปลากินเนาะ กุ้งหอยปูปลากินได้หมดแหละอะไรประมาณนี้ <laughs> นะครับเออเราไม่ได้ทิ้งเปล่านะครับแล้วก็ไปไปทำน้ำหมักด้วยถ้ามีเยอะเราก็ไปทำน้ำหมักนะครับท่านผู้ชม เอ่อท่านผู้ชมกิ่งนี้กิ่งนี้ก็คือที่ลอยมานี่คือไม่ไม่มีไม่มีอะไรคือไม่มีดอกมาท่านผู้ชมเราเราคือสร้างตาดอกใหม่เมื่อเหมือนเมื่อสักครู่นี้ฮะท่านผู้ชมอ่าใบนี้เราก็มีเอาเพราะว่าถ้าเอาใบสุดท้ายนี่คือถ้าเราเหลือใบสุดท้ายเนี่ยเอ่อก็คือแบบกิ่งเขาจะยืดยาวออกมาเนาะก็คือมันมาไกลอะไรเงี้ยอ่าขยับไปด้านในนี้ด้านนี้อ่าได้ไหมคือใบต่อไปได้ไหมแบบใบถัดไปได้ไหมใบถัดไปไม่ได้ไม่เอาเพราะเนื่องจากว่าคือเขาอยู่อะไรนะเอ่อ พอเราสร้างพอเราสร้างใบคือสร้างยอดตรงนี้คือเขาจะชี้ขึ้นไปด้านบนอันนี้เราไม่ต้องการเนาะเราต้องการกิ่งน้ำค้างอะไรเงี้ย กิ่งน้ำค้างหรือกิ่งก้างปลาอะไรเงี้ยเห็นไหมครับอ่าถัดไปใบถัดไปคือตรงนี้เลยอ่าเวลาเขาแตกมาก็จะเป็นเป็นเป็นกิ่งที่มีมาด้านซ้ายกิ่งหนึ่งด้านขวากิ่งหนึ่งอะไรเงี้ยเขาเรียกว่ากิ่งก้างปลานะฮะเราต้องการแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับอ่าฮะ อ่านี่เช่นกันนี่อันนี้เห็นไหมฮะ อันนี้เราไม่ต้องการให้เขายอดเข้าไปต่อเราคือแบบเบรกเลยนะฮะเบรกเบรกที่ใกล้ๆกับดอกเขาเลยฮะท่านผู้ชมอ่านี่เลยเบรกไปก่อนเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยมา เราค่อยมาคัดเอาเลยนะอ่าเราค่อยมาคัดเอาคัดเอาลูกอีกทีหนึ่งว่าคือลูกไหนที่โตเราคือคัดเอาลูกนั้นไม่ใช่ว่า ห่อเอาทุกลูกไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าคือเดี๋ยวกิ่งหักนะเพราะว่าคือ เออเราเราอุตส่าห์อุตส่าห์เลี้ยง <laughs> อุตส่าห์เลี้ยงกิ่งมาประมาณเกือบสองปีอะ <laughs> กว่ากว่าจะได้กว่าจะได้กิ่งขนาดนี้ใช่ไหมก็ได้ต้นขนาดนี้ใช่ไหมครับท่านผู้ชมแล้วก็คือเราต้องดูแลรักษาลำต้นเขาด้วยเพราะว่าคือแบบต้นเขาด้วยเพราะว่ามันยั่งยืนนะท่านผู้ชมครับคือมันเวลาเราห่อนี่โหสนุกมากเลยคือแบบ อ่ามันภูมิใจตรงที่เกษตรกรภูมิใจตรงที่ไหนตรงที่ตรงที่เห็นผลผลิตเยอะๆอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมครับและช่วงหน้าฝนนี่ท่านผู้ชมครับคือขยันห่อไหมอะไรประมาณนี้อันนี้คือเอ่อยอดสลับยอดนี้เป็นกี่กี่กี่คู่เนี่ยอันนี้คือดอกคือหนึ่งคู่สองคู่สามคู่เอ่อเราเอาแค่อะไรเราแค่แค่แค่สองสองคู่เองพออ่าคู่สุดท้ายเราไม่เอาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวกิ่งเล็กอยู่ <laughs> ก็กิ่งหักท่านผู้ชมครับเด็ดตรงนี้เลยอ่านะครับตรงนี้เลยเดี๋ยวให้เขาแตกให้เขาแตกยอดใหม่ตรงด้านล่างนี้ก็ได้ท่านผู้ชมครับเนี่ยแตกมาใหม่ก็ได้เพราะว่ากิ่งแก่มีอยู่แล้วตรงนี้ฮะท่านผู้ชมเราต้องเรียนรู้ความธรรมชาติเรียนรู้เขาไปด้วยนะครับท่านผู้ชมครับอ่าก็เรียนรู้ได้ง่ายๆเห็นไหมครับท่านผู้ชมคือกิ่งนี้เนี่ยอ่าต้นนี้คือกิ่งที่มาโซนด้านนี้คือมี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 ดอกทุกกิ่งท่านผู้ชมครับอ่าถ้าเราถ้าเราไม่เด็ดดอกอ่าถ้าเราไม่ถ้าเราไม่รีบทดยอดตอนนี้นะท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะ อ่าดอกก็คือจะอ่าลูกก็คือจะร่วงทิ้งอะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็กิ่งก็จะยาวเฟ้ยไม่มีประโยชน์นะครับท่านผู้ชมอันนี้ถือว่าเป็นการช่วยช่วยฝรั่งให้ติดลูกนะครับท่านผู้ชมครับ ช่วยฝรั่งให้ติดลูกเนาะแล้วก็เด็ดยอดทิ้งแบบนี้ครับเนี่ยฮะ ทิ้งไปอันนี้ก็เหมือนกันเช่นเดียวกันเห็นไหมเนี่ยเราจะต้องเราจะไว้ไหมเราจะไว้ให้ให้ให้เขายาวไปด้านนี้ไหมอะไรประมาณนี้ถ้าเราไว้ก็คือเราก็คือแบบเด็ดยอดอ่อนๆนี่ทิ้งไปให้เขาแตกตาใหม่อะไรประมาณนี้ลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ย วันนี้ก็เลยแนะนำเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ที่ปลูกฝรั่งเนาะก็คือแบบฝรั่งนี่เป็นอะไรที่น่าปลูกเนื่องจากว่าคือเขาเขาให้ผลผลิตทั้งปี ขึ้นอยู่ว่าเราจะห่อไหมแค่นั้นนะฮะครับผมในช่วงหน้าแล้งที่เราไม่ห่อเนื่องจากว่า เอ่อเนื่องจากว่าคือเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าคือแบบผลผลิตมันไม่ได้ ในช่วงหน้าแล้งคือน้ำก็ไม่พออะไรประมาณนี้ครับอือฮึ เอ่อสำหรับกิ่งนี้คือแบบเอาไหมกิ่งนี้เดี๋ยว กิ่งนี้เขากิ่งเขายาวแล้วคือข้างล่างก็คือเป็นกิ่งเป็นกิ่งสีน้ำตาลมีแล้วอะไรประมาณนี้เราก็คือเบรกเลยเบรกหมายถึงว่าคือแบบเบรกลูกนี่เลยท่านผู้ชมครับ อ่าเวลาเราห่อเราจะได้ห่อง่ายเนาะคือแบบเบรกลูกนี้ปุ๊บอ่าเบรก เบรกปุ๊บเลยอ่าท่านผู้ชมคือถ้าถ้าเบรกถ้าเบรกลักษณะแบบนี้เนาะถ้าเราคือทดยอดแบบนี้เบรกยอดแบบนี้ ถ้าลูกถ้าถ้าสองลูกนี้เขาเขาเขาโตเนาะเขาโตพร้อมกันนี่คือแบบเราสามารถที่จะห่อทั้งสองลูกเลยก็ได้อะไรประมาณนี้เออเราก็คือหรือหรืออาจจะเหลือไว้ลูกใดลูกหนึ่งอะไรประมาณนี้ฮะอ่ากิ่งนี้ก็มาด้านด้านนี้เนาะ มาด้านนี้คือดูว่ากิ่งเขาไปไหนสวยไหมอะไรเงี้ยกิ่งด้านนี้สามารถที่จะยื่นยื่นไปอีกได้อยู่อะไรประมาณนี้แล้วก็คือเนี่ยฮะวิเคราะห์ไปด้วยนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็เด็ดตรงปลายนี่เลยครับเอ๊บนี่เลยเรียบร้อยครับผม ได้แล้วเนาะอ่าอันนี้คือดอกดอกบานแล้วตอนนี้คือเราต้องการที่จะให้อันนี้อันนี้ก็มีดอกหนึ่งอะไรเงี้ย เราต้องการที่จะให้เขาติดผลเนาะอันนี้คือกิ่งดูดูลักษณะกิ่งก็ด้วยท่านผู้ชมว่าเราจะให้กิ่งเขาไปต่อไหมถ้ากิ่งถ้าเราต้องการกิ่งให้ให้กิ่งเขาไปต่อเราคือต้องทดยอดตรงปลายนี้อะไรประมาณนี้ ถ้าถ้าลักษณะเขาไม่ดีคือเราก็คือให้เขาสร้างกิ่งใหม่มาตรงบริเวณตรงนี้อ่าประมาณนี้ถ้าเราถ้าเราเด็ดยอดทิ้งตรงนี้ไปตรงที่ลูกเนี่ยตรงที่ดอกสุดท้ายเนี่ยไปปุ๊บเนี่ย เอ่อเขาก็คือจะสร้างตากิ่งใหม่มาด้านด้านนี้อะไรเงี้ยฮะประมาณนี้นะครับผมอ่าอันนี้คือ การเด็ดยอดการทดยอดนี่คือเป็นการช่วยช่วยฝรั่งช่วยช่วยฝรั่งให้ติดลูกติดผลนะฮะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าเอ่อมันมันมันได้ประโยชน์หลายอย่างมากเลยนะท่านผู้ชมครับ เอ่อเดี๋ยวตรงปลายเนาะตรงส่วนยอดก็เหมือนกันก็เช่นเดียวกันคือเราไม่อยากให้เขาสูงไปยาวไปอะไรประมาณนี้แล้วคือเราทดเลยท่านผู้ชมครับเนี่ยเห็นไหม ทดเลยทดยอดสุดท้ายเลยครับเอ๊บเนี่ยเห็นไหมก็มีดอกด้วยทุกยอดอะไรเงี้ย อ่าลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมอ่า ทำลักษณะแบบนี้ง่ายๆนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันคือเนี่ยอ่ายอดตรงนี้ได้อยู่อะไรเงี้ย แล้วก็เด็ดยอดเลยอ่าให้เขาแตกกิ่งใหม่ ไม่ต้องไม่ต้องให้เข้าสูงไวนะฮะท่านผู้ชมครับ อ่าให้ให้เขาแบบโตช้าๆอะไรประมาณนี้ยิ่งยิ่งช้ายิ่งดีแล้วอ่าเราไปเราไปต้นถัดไปต้นถัดไปก็ ต้นอ่ายาวนะท่านผู้ชมคือเอ่อเราปลูกประมาณสักกี่ร้อยต้นนะสองร้อยต้นในแถวนี้ตามถนนนะริมถนนเลยแล้วแล้วก็คือแบบข้างๆข้างๆแปลงนาของเพื่อนบ้านเราคุณตาคุณยายที่ทำนาดำนาด้วยนะฮะท่านผู้ชม นี่เลยนะครับท่านผู้ชมครับอ่าแล้วก็คือแบบนี้กิ่งนี้คือมี มีแต่กิ่งมาไม่มีไม่มีดอกมาเราสร้างกิ่งใหม่เลยเราสร้างดอกใหม่คือนี่เลยทดนี่เลยฮะ ทดยอดอ่อนทิ้งไปเลยแล้วก็ตรงนี้ก็มีมียอด มียอดเดิมอยู่แล้วนะฮะมีมียอดมาแล้วก็มีมีดอกมาด้วยแล้วก็ถือเราต้องรีบทดเลย เด็ดยอดทิ้งเหมือนเดิมฮะทำแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมครับคือง่ายๆแบบนี้เลยไม่ต้องใช้ยาใช้อะไรเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นะฮะโอเควันนี้ก็มาให้ความรู้เพื่อนๆกับท่านผู้ชมแล้วก็ถือว่าได้มาแบ่งปันนะ อ่าได้มาแบ่งปันเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านที่ ติดตามรับชมแล้วก็ที่ให้เกียรติติดตามรับชมแล้วก็กดไลค์กด ซับสไครบ์นะครับผมก็คือเป็นกำลังใจ ให้คนทำคลิปต่อไปนะครับถ้าว่าต่อไปจะดูจะได้ดูว่าเเราจะพาเพื่อนๆท่านผู้ชมไปชมเรื่องราวอะไรบ้างในสวน ในสวนของที่ที่ของเราคือแบบ พื้นที่ของเราคือประมาณประมาณสี่สาห้าไร่อะไรประมาณนี้มีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมในวันนี้นะครับสวัสดีครับผม